สวัสดีค่ะ คุณครูสิริประภาวาลีศรีโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษานะคะ วันนี้คุณครูสิริประภาขอขอขอบคุณท่านผู้การรอแปดที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ โดยได้ให้โอกาสกับลูกๆขอนแก่นพัฒนาศึกษาได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดีรอแปดซึ่ง ตรงกับจุดประสงค์ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษาที่มีแนวความคิดว่าเราจะส่งเสริมลูกๆในทางทักษะทางด้านอาชีพ ลูกๆก็ พร้อมและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนี้จึงเกิดการเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโครงการทหารพันธุ์ดีรอแปดนะคะ ท่านผู้อำนวยการได้สนับสนุนให้โรงเรียนนั้นทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยได้นำลูกๆมาทัศนศึกษาในแหล่งเรียนรู้ที่นี่ที่รอแปดนะคะ พอเราเข้ามาแล้วเราก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเป็นปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกถั่วนะคะ หรือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ นะคะ หรือเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยค่ะก็เราสามารถนำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราได้รับเพิ่มเติมก็คือการ ทำดินดินอินทรีย์นะคะ ที่จะมาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวเรานั้นให้เจริญงอกงามดี เด็กๆได้ความรู้มากมาย มีความสนุกสนาน มีความสุขกับการที่ได้มาทัศนศึกษามาศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนั้นท่านวิทยากรยัง บอกว่าจะไปให้ความรู้กับลูกๆที่โรงเรียน ทางโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทางโรงเรียนจะนำไปสานต่อ นำไปต่อยอด ไปฝึกให้กับลูกๆ ไปทำโครงการดีๆ โดยเชิญท่านวิทยากรไปเป็นวิทยากรที่โรงเรียนด้วย ขอขอบคุณท่านผู้การรอแปดนะคะ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมา ขอบคุณท่านที่มอบโอกาสดีๆให้กับทางโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษา ในนามโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษาขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณท่านวิทยากรที่ให้ความรู้กับ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษาขอขอบคุณค่ะ